อืม
ปู่ที่อยู่กับผมอะชื่อปู่ขุนหารขุนศรี เป็นเจ้าพญาอำเภอขุนหารเป็นจอมขมังเวทสมัยอยุธยา
ไหน
ดูอะไร
หนึ่งสองสามมองตา
เรียกมาเห็นผมมาเหรอ คุณหารคุณศรี
สวัสดี เห็นเราอ่ะ เห็นนะ เจ้าที่เจ้าทางตรงเนี้ยมึงสัญญาเรียบร้อยแล้วนะมึงสัญญาเรียบร้อยแล้วนะว่าจะขายให้ได้นะขายได้แล้วไปสร้างพระประธานนะขายได้เงินส่วนหนึ่งได้ตรงนี้มาแล้วไปทำบุญให้เขานะแค่นั้นนะเออ
จันไรวิวัฒน์
เฮ้ย จบฟัง อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบ
ห้าหก ห้าสิบหกนะ หัวใจเต็มระบบ รู้ตัวเปล่าเป็นโรคหัวใจอยู่รู้ใช่เปล่า โรคหัวใจเต็มระบบเพราะนั้นของมันของทอดของเค็มนอนดึกเครียดหยุด
อืมเครียด
เครียดนะเนี่ยเธอ
เพราะพี่สาวพี่ชายเพิ่งเสียไงเครียด
ใช่เครียด เสียไปพี่ชายเสียไปตอนไหน
เสีย
นานยัง
ปีที่แล้ว
สนิทกับพี่ชายมากป่ะ
ต้นปี สนิท
อยากเจอพี่ชายป่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเจอไหว้เขาทุกวันอยากเจอไหมทำไง
นี่อ่ะ
หนึ่งสอง เรียกพี่ชายมาตรงนี้หน่อยพูดดิ
จะลงศักดิ์บริเวณ
มาวัดมานี่หน่อย
พี่ชายมาตรงนี้หน่อย
มาผ่านร่างนี้หน่อย
มาผ่านล่าง
ผ่านร่างอาจารย์ต่อหน่อย
ผ่านล่างอาจารย์ก่อน
จำแววตาได้เปล่าจำแววตาพี่ชายได้เปล่า เรียกเรียกบอกมานี่เรียกเลยเรียกครับ
มานี่
หนึ่งสองสาม ใช่ป่ะ ใช่พี่พี่ป่ะใช่ป่ะบอกคนนี้ว่าใช่ป่ะ ดูแลสุขภาพเยอะๆเหมือนปู่เขาบอกนะ ตอนหน่อย สู้นะ เหมือนที่คุยกันไว้นะสู้นะคุยกันไว้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดพี่ไม่อยู่เนี่ยขอให้สู้นะยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้สู้ให้ได้ดูแลสุขภาพเยอะๆจบพี่ชายบอกว่าอ้วนไปแล้วนะ
<laughs> ใช่
เขาชอบพูดงี้เปล่า
อ้วน
มึงอ้วนไปนะเจอทีมึงอ้วนไปนะจบแค่นี้จบ
ใช่ เขาอยากให้ผอมเขาอ้วนมาขึ้นมาเกือบสิบโลอ่ะ
รอไป เออจบแค่นี้บอกคน
นะ
บอกลงไปเมื่อกี้พี่ชายจริงเปล่า
จริง
จบ